ต่างชาตินะครับ ต่อแถวเลยนะครับ เมื่อมาเห็นสิ่งนี้ที่เมืองไทยนะครับ เพิ่นจะไม่เจ้าหน้าที่นะครับ คอยเคาะประตูนะครับ เวลาเข้าไปนะครับ บรรยากาศแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่แปลกนะครับ ที่ต่างชาติชื่นชอบเข้ามานะครับ แต่เพิ่นจำกัดคนเข้านะครับ เขาว้าว เป็นฉากแบบอลังการจริงๆ แบบลายตาเลยนะครับ อลังการสุดๆ ไม่น่าล่ะใครก็ต่อแถวเข้ามาสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามพารากอนนะครับ ทักทายนะครับ ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วครับพี่ๆเบิ่งห้างเมืองไทยจัดใหญ่จัดเต็มนะครับ รูปหัวใจสีแดงนะครับ ลอยมาตามห้างเลย โอ้โห มันน่าทึ่งมากๆนะครับ แสงสี อย่างอลังการสุดๆนะครับ คนไทยจัดใหญ่ทุกเทศกาลนะครับ เบิ่งป๊าดทำได้ยังไงนะครับ ต่างชาติยังยืนถ่ายรูปเลยนะครับ เมื่อมาเห็น หัวใจสีชมพู หัวใจสีแดงนะครับ โอ้ เปลี่ยนสีด้วยนะครับ บัดนี้เป็นสีขาวแล้ว สุดยอดจริงๆนะครับ เมืองไทย นักท่องเที่ยววันนี้อยู่ที่นี่นะครับ ใครมากก็ต้องถ่ายกับไพ่สีสวยๆนะครับ ที่สยามพารากอนนะครับ เป็นห้างชั้นนำเลย จุดเด่นของที่นี่นะครับ คือจะตกแต่งไพ่นะครับ ไปตามเทศกาลตลอดนะครับ แบบไม่ซ้ำหน้าใครนะ เปลี่ยนเป็นสีแดงสีขาวได้หมด โอ้โห น่าทึ่งมากๆนะครับ คนมายืนนะครับ ต่อแถวถ่ายรูปข้างในเห็นบ่ โอ้โห ข้างในมีบ่อนถ่ายรูปด้วยนะครับ ถึงกับรอต่อแถวเลยนะครับ คนไทยจัดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับพี่ๆ ผู้ใดก็อยากเข้าไปถ่ายรูปตรงนั้นนะครับป๊าดเด้อถึงกับรอกันเลยรอกันเลยนะครับ ข้างในมีอะไรเนาะทำไมหลายคนชอบจังนะครับ อ๋อ สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวบอกกันเรื่องก็จะต่อพาพี่ๆนะครับ เข้าไปเบิ่งข้างในว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ แต่มองไปทางนี้ก่อนนะครับพี่ๆ พอจะเห็นนะครับ รถไฟลอยฟ้าไฟว่าเมืองไทยไม่เจริญมาเบิ่งเอานะครับ กลางคืนยิ่งประกอบไพ่แบบสวยมาก สวยอลังการป๊าดเจอน่าทึ่งสุดๆนะครับ ตรงนี้เพิ่นยังบ่ทันเอาออกเด้อนะครับ เป็นตัวงู งูวันตรุษจีนนะครับ ฝรั่งต้องทึ่งเลยนะครับ ถ่ายรูปเลยข้างใน เผลอแป๊บเดียวนะครับ พี่ๆยิ่งต่อแถวเยอะกว่าเดิม ป๊าด แต่มันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ทำไมหลายคนชอบกันจัง นี่ครับ น่าจะเป็นห้อง ห้องสะท้อนความเป็นตัวคุณ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ว้าว นะครับ เข้าไปข้างในบรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆ เขาก็แหล่งกะพยายามนะครับ ต่อแถวรอเพื่อที่จะถ่ายให้พี่ๆที่บ่ได้มานะครับ รับชมนำกัน ต้องรอตามคิวนะครับ ต่อแถวยาวเลย โอ้โห มันสวยมากๆนะครับ แบบอย่างอลังการนะครับข้างใน ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ พี่ๆเห็นบ่ ว้าว บรรยากาศแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่แปลกนะครับ ที่ต่างชาติชื่นชอบเข้ามานะครับ แต่เพิ่นจำกัดคนเข้านะครับ เข้าได้รอบละ สี่คน แต่วันนี้นะครับ ผมเข้ามา สองคนนะครับ กับพี่ๆเขา โอ้โห มันสวยแล้วก็น่าน่าทึ่งมากๆ ป๊าด ไทยทำอย่างอลังการ ว้าว เป็นฉากแบบอลังการจริงๆนะครับ แล้วก็มีมุมแบบมืดๆด้วยนะครับ โอ้โห แบบลายตาเลยนะครับ อลังการสุดๆ ไม่น่าล่ะใครก็ต่อแถวเข้ามา สุดยอดนะครับ บอกให้เลยนะครับ ฝีมือคนไทยนะครับ ออกแบบสุดยอดไอเดียนะครับ ทำได้แบบน่าทึ่งจริงๆนะครับ เพิ่นจะให้เขามารอบละสามนาที ว้าว บรรยากาศนะครับ ต่างชาตินะครับ ต่อแถวเลยนะครับ เมื่อมาเห็นสิ่งนี้ที่เมืองไทยนะครับ เพิ่นจะไม่เจ้าหน้าที่นะครับ คอย เคาะประตูนะครับ เวลาเข้าไปนะครับ แล้วก็จะถ่ายรูป ว่าออกแบบ ไอเดียสุดยอดจริงๆนะครับ ถึงกับต่อแถวยาวเลยนะครับ ต้องรอแบบ รอจริงๆนะครับ บอกกันแหล่งรอประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับ จะเข้าไปห้องนี้ได้ ที่ว่า สุดยอดนะครับ เมื่อกี้นะครับ ต่อแถวยาวครับเพิ่นก็ออกไปนำหลายแล้ว เมื่อต่างชาติมาเห็นสิ่งนี้บอกไว้เลย สุดน่าทึ่ง น่าทึ่งจริงๆ ป๊าด บอกกันแหล่งยังสอบมาครับ สุดยอดมากๆ ข้างในยังอลังการนะครับ ผู้คนบนห้างเต็มเลย จัดแต่งขึ้นมาแบบไม่ซ้ำหน้าจริงๆนะครับ เมืองไทยทุกเทศกาลนะครับ จะมีการตกแต่งแบบสวยงาม เป็นห้องกระจกสะท้อน สามร้อยหกสิบ องศาแบบสามมิติ อ่า แต่จุดนี้นะครับ ยังคง สวยงามเหมือนเดิม นักท่องเที่ยวยังคงมาถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ ใกล้วาเลนไทน์ พื้นที่นะครับ สะอาดเป็นธรรมชาตินะครับ น้ำตกตาด โอ้โห น้ำไหลแบบเป็นธรรมชาติจริงๆ ให้สมกับธรรมชาตินะครับ ไอเดียนี่สุดเจ๋งสุดเจ๋งนะครับพี่ๆ ครับความสวยความงาม ของสถานที่แห่งนี้นะครับ คนไทยจัดแต่งแบบ ไม่ซ้ำหน้าใครแน่นอนนะครับ สวยงามอลังการจริงๆ ครับพี่ๆ ป๊าด สุดๆเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บอกพี่แหล่งก็พาพี่ๆนะครับ มาอัปเดตสยามพารากอนนะครับ ก่อนวัน วันวาเลนไทน์นะครับโอ้ยกว่าจะพูดได้คิดตั้งนาน <laughs> ลืมไป ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับก็เห็นได้ว่าคนไทยนะครับพร้อมที่จะทำสิ่งสวยๆงามๆไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวสำคัญนะครับ ข้าวส้มฟรี มีที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับท้ายคลิปนี้บอกที่แหล่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ